สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่อ่อนศรีนะคะ อยู่อำเภอบางแพจังหวัดราชบุรี คุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ คุณลูกค้าบอกว่าที่บ้านน่ะจัดงานบุญใช่ไหมวันนี้ก็เลยบอกว่าสั่งซื้อนะคะ ของขวัญของฝากนะคะ สุดพรีเมียมเลยคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปผ้าขาวม้านะคะ 20 ผืน ผ้าขาวม้า 20 ผืน คุณลูกค้าขาเซตโปรใช่ไหมเหมือนที่นุ่มบอกไว้เซตโปรซื้อ 4 แถม 1 วันนี้คุณลูกค้าสั่งซื้อ 4 เซตค่ะ สั่งซื้อ 4 เซตคุณลูกค้าขา800นะคะ คูณ 4 เซต 3,200 บาท คุณลูกค้านะคะ จะได้ผ้าขาวม้าทั้งหมด 20 ผืนนะคะ คุณลูกค้าจะได้ผ้าขาวม้าทั้งหมด 20 ผืนนะคะ นุ่มก็จะแพ็คแบบนี้ให้คุณลูกค้าขาแพ็คเป็นชิ้นๆเนาะ และจากนั้นนะคะ ก็นำมาใส่แพ็คด้วยถุงแก้วอีก 1 ครั้งคุณลูกค้าขาเพราะว่าเนาะเดี๋ยวเราก็จะต้องแพ็คลงกล่องด้วยเนาะกลัวว่านะคะ เดี๋ยวถุงจะยับคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะ เราเพิ่มเติมให้คุณลูกค้าจ๋าได้ผ้าไปแล้วคุณลูกค้านะคะ ก็แกะตรงนี้ออกได้เลยนะคะ อันนี้เราเป็นถุงที่ซ้อนไปให้อีก 1 ชั้นนะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะ คุณลูกค้าจะใช้กี่เซตแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ คุณพี่นะคะ คุณพี่อ่อนศรีนะคะ ใช้ทั้งหมด 4 เซตนะคะ คุณลูกค้าขา 16 ผืน แถมฟรี 4 ผืน คุณลูกค้าขาจ่ายเพียง 3,200 บาทนะคะจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ รวมไปถึงนะคะ วันนี้ค่ะ คุณพี่บอกว่ารับนะคะ เป็นผ้าพันคอด้วย รับเป็นผ้าพันคอสุดพรีเมียม ผ้าพันคอ ผ้าไทย ผ้าขาวผ้าพันคอ ผ้าฝ้ายหมักโคลนคุณลูกค้าคะย้อมสีจากเปลือกไม้สวยงามพรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกซื้อเข้ามาได้เลยเนาะทางร้านก็ขออนุญาตคละสีให้ ทางร้านขออนุญาตคละสีให้รับรองสวยถูกใจแน่นอนคุณลูกค้าค่ะก็จะแพ็คสวยๆแบบนี้ไปให้เหมือนเดิมค่ะนุ่มจะแพ็คไปให้ 2 ชั้นนะ คุณลูกค้าคะถ้าคุณลูกค้าได้รับสินค้าไปแล้วนะคะ ถุงแก้วด้านนอกเนี่ยยับนะคะ คุณลูกค้าสามารถดึงออกนะคะ ก็จะเหลือนะคะ ถุงแก้วอีก1ใบนะ คุณลูกค้าขาก็ยังสวยงามเหมือนเดิม คุณลูกค้าขาสามารถมอบเป็นของขวัญของฝากนะคะ ให้กับแขกผู้ใหญ่นะคะ คุณลูกค้าขาให้กับแขกผู้ใหญ่ที่มาร่วมงานนะคะ ที่บ้านของเราจัดงานบุญใช่ไหมคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจเนาะผลิตภัณฑ์สินค้าจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ก็สามารถเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะมีมากมายหลากหลายรายการจริงๆ คุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจเนาะคุณลูกค้าคะนอกจากจะมีเสื้อสวยๆผ้าถุงชุดไทยสวยๆนะคะ มาให้พี่ๆนะคะ ได้ชมได้ช็อปกันทุกๆวันแล้ววันนี้ค่ะ คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าสามารถนะคะ สั่งซื้อนะคะ ของขวัญของฝากของชำร่วยของที่ระลึกนะคะ กับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราได้เลยคุณลูกค้าขาสวยไหมเห็นไหมมีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะว่าจะเป็นแบบว่าเป็นเฉดสีพาสเทลเนาะเป็นเฉดสีพาสเทลเพราะว่าอะไรคะเป็นผ้าฝ้ายนะคะ ผ้าฝ้ายหมักโคลนผ้าฝ้ายทอมือคุณลูกค้าขาอาจผ้ารุ่นนี้เนาะรุ่นนี้จะเป็นผ้าพันคอเนาะผ้าพันคอนะคะ ขนาด 50 เซนค่ะ ความยาว 180 เซนติเมตรเนื้อผ้าบางเบาใส่สบายมากๆ ยิ่งช่วงนี้นะ อากาศเย็นๆ คุณลูกค้าขาหรือว่านะคะ เราเดินทางท่องเที่ยวแบบนี้เราก็มีผ้าพันคอสวยๆนะคะ ผ้าหมักโคลนเนาะจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ไว้ใช้ ติดรถติดกระเป๋าไว้ได้เลยคุณลูกค้าขาผลิตภัณฑ์สินค้าจากร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ ก็มีมากมายหลากหลายรายการนะคะ คุณลูกค้าขาไม่ว่าจะเป็นผ้าตัดเสื้อ ผ้าตัดผ้าถุงนะคะ ผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสวยๆคุณลูกค้าขาและที่สำคัญมีหลากหลายสีแล้วก็หลากหลายลายด้วยนะคะ และที่สำคัญมากไปกว่านั้นโปรโมชั่นสุดพิเศษเยอะแยะมากมายเดี๋ยววันนี้มีของขวัญของฝากแถมไปให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบผลิตภัณฑ์สินค้านะคะ จากร้านแม่มะลิผ้าไทย 0890416008 ค่ะ 0890416008 ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยเนาะชอบนะคะ ที่บ้านมีงานบุญงานแต่งงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่นะคะ จัดงานอะไรนะคะ ก็ถ้าอยากได้ของขวัญของฝากของชำร่วยของที่ระลึกคิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ คุณลูกค้านะแนะนำบอกต่อได้เลย ใครที่ชอบผ้าไทยความเป็นพรีเมียม คุณลูกค้าคะชอบเนื้อผ้าที่แบบว่าสามารถใช้งานได้หลาย ๆ ครั้ง คุณลูกค้าคะใส่ใช้งานได้จริง แล้วก็ใส่นานด้วย คุณลูกค้าขาสวยนานๆคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน คุณลูกค้าขายินดีนะคะ กับร้านนะคะ ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านทั่วไทยเลยกดติดตามหรือยังกดติดตามกด Subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยค่ะ กดติดตามกด Subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยรับสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรีนะคะ เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มรวมไปถึงนะคะ มีของขวัญของฝากสุดพรีเมียมมอบให้ด้วยนะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้านะอนุโมทนาบุญสาธุด้วยนะคะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ที่บ้านทำเนาะทำบุญก็เนาะขอให้แบบเนาะเฮงๆปังๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คุณลูกค้านะรวมไปถึงนะคะ พี่ๆคุณลูกค้าทุกๆท่านของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะคะ ที่เข้ามาดูเข้ามาชมมาให้กำลังใจนุ่มตลอดเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้พี่ๆทุก ๆ ท่านนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนาทุกอย่างเลย คุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลย ถ้าชอบผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนของร้านแม่มะลิผ้าไทยก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย อย่างเช่นผ้าพันคอนะคะ ที่เป็นผ้าพันคอผ้าฝ้ายหมักโคลนแบบนี้ราคาผืนละ 250 บาท ราคาผืนละ 250 บาท เป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคลนทอมือ2ตะกอคุณลูกค้าขาเนื้อผ้าสวยงามมากๆนะคะ เพราะและที่สำคัญมากไปกว่านั้นมันเป็นสีธรรมชาตินะเป็นสีสันจากธรรมชาติคุณลูกค้าขาอย่างเช่นสีเหลืองอย่างเงี้ยเกิดจากการต้มเปลือกไม้นะคุณลูกค้าขาต้มเปลือกไม้จากต้นมะม่วงเขียวเสวยคุณลูกค้าขาใช้เปลือกไม้นะคุณลูกค้าขาอย่างเช่นสีเทาๆที่คุณลูกค้าได้เห็นอยู่ตรงเนี้ยนี่แหละคือสีโคลนที่บอกว่าเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนเป็นโคลนธรรมชาติโคลนทรีทเมนต์ที่แบบหมักผิวแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้านะเป็นโคลนที่เป็นโคลนที่มีแร่ธาตุนะคะ จะเป็นโคลนสีเทาๆแบบนี้ที่บอกว่าผ้าฝ้ายหมักโคลนเพราะว่าปกติอะผ้าฝ้ายก็จะเป็นฝ้ายสีขาวๆแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็นำไปหมักโคลนไปย้อมสีนะคะ จากเปลือกไม้คุณลูกค้าค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบความพรีเมียมชอบความ luxury แบบนี้คุณลูกค้าขาความเป็นธรรมชาตินะคะ ก็เนาะได้ร่วมนะคะ อนุรักษ์นะคะ สิ่งแวดล้อมด้วยเพราะว่าเวลาเราย้อมผ้า เราก็ต้องเทน้ำทิ้งลงไปใช่ไหมคุณลูกค้าคะ เป็นสีธรรมชาติแบบเนี้ยโอเคเลยคุณลูกค้าค่ะไม่มีสารอะไรตกค้างในผิวดินเนาะคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าเขาก็ปลูกต้นไม้อะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมนะคะคุณลูกค้าคะนี่แหละนะคะก็การเลือกใช้นะคะผลิตภัณฑ์สินค้านะคะก็มีส่วนใช่ไหมล่ะคุณลูกค้าค่ะช่วงนี้ก็ช่วยกันด้วยนะคะรณรงค์อนุรักษ์นะคะลดภาวะโลกร้อนของเราด้วยนะคะถ้าคุณลูกค้าชอบความพรีเมียมนะคะชอบแบบสินค้าแบบนี้แหละเนาะคุณลูกค้าคะให้ความสำคัญเพิ่มเติมเนาะคุณลูกค้าคะก็เป็นอะไรที่สุขใจนะคะทั้งผู้ให้เราก็ผู้รับด้วยนะคะรวมไปถึงนะคะทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะคะก็นี่แหละเลือกนะคะคัดสรรนะคะผลิตภัณฑ์สินค้านะคะจากกลุ่มชุมชนนะคะจากกลุ่มแม่บ้านนะคุณลูกค้าคะนอกจากจะแบบว่าเนาะได้ช่วยนะคะกระจายรายได้สู่ชุมชนแล้วคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะกับการเลือกผลิตภัณฑ์ที่นำมาจำหน่ายนะก็ได้ร่วมนะคะคุณลูกค้าขานี่แหละเขาเรียกอะไรนะที่เขาเรียกที่บอกนะ green อะไรนะ green economy หรือเปล่าที่แบบว่าเป็นธุรกิจสีเขียวอะไรอย่างนี้คุณลูกค้าขาแล้วร่วมกันอนุรักษ์ความเป็นไทยเนาะใช้ผ้าไทยมีภูมิปัญญา ชาวบ้านก็มีรายได้ด้วยคุณลูกค้าขาแล้วคุณลูกค้าเนาะนำสิ่งดีๆไปมอบให้นะคะคุณลูกค้าขาก็นี่แหละนะคะทั้งสุขใจทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับด้วยนะคะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยวันนี้คุณลูกค้าก็เลือกซื้อเนาะเป็นผ้าพันคอนะคะผ้าพันคอผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะทอมือสองตะกอย้อมสีจากเปลือกไม้อันนี้เป็นสีชมพูจะเป็นต้นผักส้มแซวนะจะเป็นต้นส้มแซวนะคะคุณลูกค้าคะต้นส้มแซวค่ะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกซื้อเข้ามาได้เลยแต่ขออนุญาตคลาสสีให้นะเพราะว่าคุณลูกค้าสั่งซื้อทั้งหมด25ผืนนะคะสำหรับสั่งซื้อ20ผืนเนาะ สำหรับผ้าพันคอขาวม้าสำหรับผ้าพันคอขาวม้าค่ะคุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะรวมไปถึงนะคะโปรโมชั่นนะคะของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะในผ้าขาวม้าคุณลูกค้าค่ะซื้อ4แถม1ซื้อ4แถม1ค่ะซื้อ4ผืนผืนใหญ่จัมโบ้ขนาดหน้าผ้า100 คูณ 200เซนติเมตรผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนเนื้อนุ่มวันนี้คุณลูกค้าสั่งซื้อทั้งหมด4เซตค่ะ4เซต16ผืนทางร้านก็แถมให้ฟรีเลยอีก4ผืนค่ะคุณลูกค้าค่ะยินดีและก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณลูกค้านะคะใช้งานวันไหนอะไรยังไงนะคะก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะร้านแม่มะลิผ้าไทยก็ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกๆท่านด้วยขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตาม